ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี สนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการจัดการเรียนการสอนออนไลน์
ดร.กุลชาติ จุลเพ็ญ รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทร.ธัญบุรี เปิดเผยว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาไม่สามารถเข้าเรียนตามสถานศึกษาได้ กระทรวงศึกษาธิการเข้าใจถึงปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อการเรียนการสอน จึงวางแนวทางการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ให้นักเรียนนักศึกษาทุกระดับชั้น เพื่อป้องกันและหลีกเลี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ มทร.ธัญบุรี ได้เปิดการเรียนการสอนออนไลน์ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 เมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2563 เป็นวันแรก มี 140 รายวิชาที่เปิดสอนให้นักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 4 นักศึกษาสามารถเข้าเรียนออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย ส่วนการสอนวิชาที่ต้องมีการลงมือปฏิบัติ มหาวิทยาลัยได้จัดการสอนแบบ block course โดยให้นักศึกษาแบ่งเข้ามาปฏิบัติเป็นกลุ่ม และแบ่งเวลาเข้ามาเรียน เพื่อเป็นการควบคุมไม่ให้นักศึกษาเข้ามารวมกลุ่มหนาแน่นจนเกินไป พรทิพย์ อุ่นชาวนา สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ
กระทรวงพาณิชย์รับหมูแพงจากความต้องการที่สูงขึ้น เตรียมขอความร่วมมือขายหมูราคาเหมาะสมในห้าง งานลดค่าครองชีพ จากสถานการณ์ราคาจำหน่ายสินค้าหมูเนื้อแดงในตลาดขณะนี้มีการปรับราคาสูงขึ้น เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 160-170 บาทนั้น มีรายงานว่าทางกระทรวงพาณิชย์ โดยกรมการค้าภายในได้ทำการสำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชน และได้มีการประสานขอความร่วมมือไปยังสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ในการพิจารณาราคาจำหน่ายหมูเป็นหน้าฟาร์ม ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่ส่งผลกระทบกับการบริโภคของประชาชนในประเทศมากจนเกินไป นอกจากนี้ได้มีการประสานหากมีความจำเป็น จะมีการจัดจำหน่ายเนื้อหมูในราคาเหมาะสมให้กับประชาชน ในพื้นที่ต่างๆ รวมถึงขอความร่วมมือห้างสรรพสินค้า มีการจัดทำโปรโมชั่นจำหน่ายหมูเนื้อแดงในราคาที่ไม่สูงเกินสมควร เป็นทางเลือกให้กับประชาชนในการบริโภคในช่วงสถานการณ์ราคาหมูยังคงสูงขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทางกระทรวงพาณิชย์อยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการห้ามการส่งออก เพื่อที่จะเพิ่มปริมาณสินค้าให้มีอยู่ในประเทศให้เพียงพอกับความต้องการภายใน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี